สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับดิฉันในข่าวพิเศษวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวที่สำคัญ และละเอียดอ่อนในชีวิตของคุณแม่ป้ายแดง อย่างนักแสดงสาว พราวฟ้าการัญชิดาค่ะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ เธอได้ออกมาเปิดใจถึงภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หรือที่รู้จักกันในชื่อมาม่าบลูที่คุณแม่หลายคนต้องเผชิญ พร้อมทั้งเผยถึงบทบาทของคุณสามีที่คอยอยู่เคียงข้าง และความเข้มแข็งของเธอในฐานะคุณแม่คนใหม่ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ถือเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นสำหรับครอบครัวของพราวฟ้า และสามีเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ค่ะ เพราะในวันนั้นพวกเขาได้ต้อนรับลูกสาวคนแรกสู่โลกกว้างอย่างเป็นทางการ น้องตัวน้อยน่ารักน่าชังคนนี้ มีชื่อเล่นที่แสนจะน่าเอ็นดูว่า น้องมงก๊ก หรือเบบี้มงก๊ก ซึ่งมาพร้อมกับรอยยิ้ม ความสุข และความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อเสี่ยโบ๊ทที่ดูจะเห่อลูกสาวคนแรกเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ ภาพความอบอุ่นของครอบครัวที่พราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ทได้แบ่งปันผ่านโซเชียลมีเดียทำให้แฟนๆต่างร่วมแสดงความยินดี และชื่นชมในความน่ารักของน้องมงก๊กกันอย่างมากมาย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังร่วมยินดีและชื่นชมกับสมาชิกใหม่ของครอบครัว พราวฟ้าก็ได้เปิดเผยถึงอีกด้านหนึ่งของชีวิตคุณแม่ป้ายแดง ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่หลายคนวาดฝันไว้เสมอไป นั่นก็คือการที่เธอต้องเผชิญกับภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หรือที่รู้จักกันในชื่อมาม่าบลูค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะสร้างความสับสนให้กับคุณแม่หลายคน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข ความปิติยินดี แต่กลับมีอารมณ์เศร้า หงุดหงิด วิตกกังวล หรือรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์เข้ามาแทรกซึมได้ ภาวะมาม่าบลูนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับคุณแม่หลายคนนะคะ โดยเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายอย่างรวดเร็วหลังคลอด รวมถึงความเหนื่อยล้าจากการดูแลลูกน้อยที่ต้องตื่นกลางคืน อดนอน ความกดดันต่างๆในการปรับตัวให้เข้ากับบทบาทใหม่ และอาจรวมถึงความคาดหวังที่สูงของคนรอบข้าง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคุณแม่ได้ค่ะ การที่พราวฟ้าออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผย ถือเป็นการจุดประกายให้สังคมเข้าใจ และตระหนักถึงปัญหานี้มากขึ้น ว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ และไม่ใช่เรื่องน่าอายที่คุณแม่จะต้องปกปิด หรือเผชิญอยู่เพียงลำพัง แน่นอนว่าในช่วงเวลาที่อ่อนไหวและเปราะบางเช่นนี้กำลังใจจากคนใกล้ชิด โดยเฉพาะจากสามี ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณแม่ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ค่ะ และเสี่ยโบ๊ทก็ทำหน้าที่สามีและคุณพ่อได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการดูแล เอาใจใส่ และให้กำลังใจพราวฟ้าอย่างใกล้ชิดมาตลอด เขามักจะอยู่เคียงข้าง คอยรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ภรรยาในทุกๆก้าว แสดงให้เห็นถึงความรัก ความเข้าใจ และความพร้อมที่จะเป็นเสาหลักของครอบครัว สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พราวฟ้า สามารถรับมือและค่อยๆ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ นอกจากกำลังใจจากสามีแล้ว พราวฟ้ายังแสดงให้เห็นถึงความแกร่งและสปิริตของคุณแม่สายสตรองอีกด้วยนะคะ เพราะเพียงไม่กี่วันหลังคลอด เธอก็ได้กลับมาลุยงาน ไลฟ์สดขายของอย่างรวดเร็ว ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งเสียงชื่นชมในความขยัน และเสียงทักท้วงจากชาวเน็ตบางส่วนที่อาจจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ แต่พราวฟ้าก็ออกมาตอบกลับอย่างชัดเจน และมีเหตุผลว่า เธอมีความรับผิดชอบ และพร้อมที่จะทำงาน นอกจากนี้การกลับมาทำงานในครั้งนี้ดูเหมือนว่าลูกสาวตัวน้อยจะนำโชคมาให้ด้วยนะคะ เพราะยอดขายที่พราวฟ้าไลฟ์สดก็พุ่งสูงอย่างน่าพอใจ ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้คุณแม่มีแรงใจทำงานต่อไปค่ะ เรื่องราวของพราวฟ้าการัญชิดาในวันนี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความสุขและความมหัศจรรย์ของการเป็นคุณแม่เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดมิติใหม่ของการพูดคุยเรื่องสุขภาพจิตของคุณแม่หลังคลอด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรให้ความสำคัญและทำความเข้าใจ เพราะการที่สังคมตระหนักถึงปัญหานี้ จะช่วยให้คุณแม่หลายคนรู้สึกมั่นใจที่จะขอความช่วยเหลือ และได้รับกำลังใจที่จำเป็น เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขค่ะ